แก้วผักแพวครับ ค่ำๆ หน้าบ้านครับ ผักมา เดี๋ยวผักมาก็ไปถ่ายเบิ่งพี่น้อง เราสิมาปลูกพอชำ พอได้เก็บกินเนาะพี่น้องเนาะ มาลุ้นมาเบิ่งกันพี่น้องครับ ดำวิธีเฮาปลูก เฮาดำคือนาเลยพี่น้อง ผักพาย ผักแพรวครับ บ่อปูพี่น้อง ปลูกหน้าบ้าน บ่อปูเฮา ปูเฮายังนี่พี่น้อง ปูนา ปูนายังมีอยู่ครับนี่ ขุดบ่อขุดฮูอยู่ของเพิ่นเองเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็มาปลูกผักแซมเลย ดำ ดำคือดำนาไปเลยพี่น้อง มาหลายต้น เดี๋ยวเบี้ยมันมาจากทุ่งนาครับนี่ มาปลูก ปลูกไว้ เอาฮูปูตัวนี้ บีบไปฝังเบียดฮูปู เอา อันนึงแบบเป็นท่อ ท่อตัวนี้ ป๊าด มันขุดดินถมท่อตัวนี้ อยู่นี่กับท่อก็มี เอา อันนึงแบบเป็นท่อ ท่อตัวนี้ ป๊าด มันขุดดินถมท่อตัวนี้ อยู่นี่กับท่อก็มี ปลูกผัก นี่ แพวผักพาย ยุ่งหลายหลายคำมา โอ้ย มาขยายพันธุ์อีกพี่น้อง แพวผักพาว มันปกติมันเกิดอยู่นำนา ต้องไปเอามาขยายพันธุ์ในบ้าน ขยายพันธุ์ตามบ้าน นี่ ขยายพันธุ์ วิธีของมัน อันนี้ตายบ่เนาะ ที่พี่น้อง นี่ตัวนี้แหละ ดำนาเลย ออกแบบสไตล์ดำนาเลย ห้องกะปูไต่ขึ้นงุ้งงิ้งงุ้งงิ้ง ปูไต่งุ้งงิ้งงุ้งงิ้ง ปู อันนี้เอามาปลูกคือกัน ไว้ได้กิน มันสิเกิดบ่พี่น้อง มันสิตายบ่ มันเหี่ยวตับสอบอยู่ กะปู ปูกะปู อันนี้ครับ ผักกะแยงพี่น้อง ผักกะแยง ผักกะแยง ปลูกปนไปเลย ปนไปเลย ปนผักแพวผักพาว ผักกะแยง ปนกับผักแพวผักพาว ปนกันไปเลย จะเป็นหยังอีกเนาะพี่น้องเนาะ บ่หยังก็สิวางได้ละ ปลูกแค่นั้นละ เอาพี่น้อง เสร็จเป็นที่เรียบร้อย เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว ปูนา ปูเฮาก็ยังพี่น้อง ปลูกปนปูไปนี่ละ มีเหลือครับพี่น้อง ในถังเหลือหลายครับ ผักแพวผักพายครับนี่ครับ หลายครับ ผักแพวครับ มาปลูกก็จะปลูกได้หมดบ่หมดพี่น้องครับ ครับ ยังอยู่ ก็จะปลูกบ่อใหม่นะครับพี่น้อง มื้อนี้มันค่ำแล้ว เฮาก็ คลิปนี้เฮาก็ไว้ส่ำนี้ครับพี่น้อง ไปแล้วครับพี่น้อง